โซเชียลไฟลุกครับ นัดภรรยาของคุณโชครถแห่เนี่ยออกมาโพสต์เดือดกลาง Facebook เลย บอกว่าอย่าโพสต์เหมือนตัวเองถูกกระทำทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนทำร้ายฉัน เธอล้มเหลวเรื่องครอบครัวมาไม่รู้กี่ครั้ง เพราะความไม่รู้จักพอ ฉันไม่เคยคิดจะพูดอะไรทั้งที่ฉันร้องไห้ตลอดห้าวันที่ผ่านมา อย่ามาพูดว่าฉันทิ้งยามลำบาก ฉันหาเลี้ยงเธอได้สบายเพราะฉันเก่ง เธอหรือเปล่าที่ทำร้ายฉันไม่เลิก ขอโทษแล้วก็กลับมาทำอีก กี่ครั้งที่ฉันขอร้อง กี่ครั้งที่ฉันอดทน คงมีแค่สุนัขเท่านั้นที่ซื่อสัตย์กับเจ้าของ อย่าทำให้ตัวเองดูน่าสงสาร ฉันทุ่มเททั้งชีวิต เอาตัวเองมารับแทนทุกอย่าง แต่สิ่งที่ฉันได้รับคือการหักหลังนอกใจ โดยคุณโชคเนี่ยเขาได้โพสต์นะครับ บอกว่าโพสต์จะเป็นโพสต์สุดท้ายของผม ใครที่รอเหยียบ ใครที่รอซ้ำเติม ใครที่รอสมน้ำหน้าวันนี้ คุณทำสำเร็จแล้ว พิมพ์ทั้งน้ำตา โชค โชคมงคลมา